มาครับพี่น้องครับผม มากินอันนี้นำกันครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับผม อันนี้หมูนะครับ หมูอันนี้ครับพี่น้องเอ้ย อืม หนังหมู หมูพะโล้หมูสามชั้น อืม ย่างตับ อืม เข้าท่า อืม อ๋อ อืม พริกพอหายไปซะแล้ว โอ้อยู่พี่ <laughs> นึกว่าหายไปซะ ย่างเนื้อ ซื้อมาจากตลาดครับ ทั้งเนื้อทั้งหมู เย็นหมดแล้ว <laughs> อืม อื้อหือ แซ่บคือเก่า <coughs> อื้อหือขึ้นจมูก ผักบัวฮะ อืม น้อง คือกินบ่ ใส่ยัดไข่ ใส่ยัดไข่พี่น้อง แซ่บอยู่ อืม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  ปวดกลางอืม เผ็ด อืม แซ่บอยู่พี่น้อง อื้อหือ แซ่บ ผักบัว อืม อืม